ก็วันนี้แวะมาส่ง ไรทะเลครับนะ ก็ ส่งฟาร์มกุ้งนะครับ ก็เป็นไรสดเลยครับ แต่ไรสดแบบนี้เรา ต่างจังหวัดเราไม่ได้ส่งนะครับนะ ส่งได้แต่ใกล้เคียงเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากจะได้ก็ต้องเป็นลูกค้าที่สะดวกมารับนะครับ ปกติเราจะไม่ได้ส่งครับนะ ถ้าไกลๆนะครับ นี่ บรรยากาศ แถวนี้ก็จะประมาณนี้ครับ วิวดีครับ เห็น ข้างทางสวยๆก็เลยเก็บคลิปมาฝากนะครับนะ นี่ แถวนี้ก็จะเป็น ติดชายทะเลนะ เออเขาก็จะเลี้ยงพวก อาหาร อาหารทะเลอ่ะหมายถึงกุ้งหอยปูปลาต่างๆครับ มีเยอะเลยครับ แล้วก็ใช้พวกไรทะเลพวกอะไรนี่แหละเป็นอาหาร เพราะว่ามันเป็นอาหาร จากธรรมชาตินะครับนะ แล้วก็เลี้ยงธรรมชาติด้วย จะไม่ใช้ พวกเอ่ออะไรล่ะ อุปกรณ์ช่วยพวกสารเคมีต่างๆครับนะ จะเห็นได้ว่า จะเป็นอาหารธรรมชาติล้วนๆ ซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อ คนทานด้วยนะ อาหารทะเลเนี่ยนะ เออ มันไม่มีสารตกค้างบ่อด้วยสังเกตดูในน้ำนะครับนะ เออ เลี้ยงพวกกุ้งหอยปูปลาครับนะ อืม